ค่ะดิฉันนางอารีวัฒนกิติ ผู้อำนวยการกศนอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะคะ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องกศนเรา ร่วมเป็นกำลังใจให้กับกศนอำเภอวังน้ำเย็นในนามตัวแทนของกลุ่มเบญจบูรพา ในการประกวดแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ ก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลมานะชัยพรพิษ ชื่อเล่นชื่อฟิล์ม เป็นตัวแทนกลุ่มเบญจบูรพา จากกศน อำเภอวังน้ำเย็น สำนักงานกศนจังหวัดสระแก้วครับ ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา
สวัสดีค่ะ พวกเรากศนอำเภอวังน้ำเย็น เป็นตัวแทนของกลุ่มเบญจบุรพาค่ะ ก็รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่ได้ไปต่อระดับภาค พวกเราเป็นมือหัดเล่นค่ะ แบบรำไม่เป็นในช่วงแรกมีครูปรีดานะคะ มาช่วยสอนรำนะคะ แล้วก็ทำให้เราไปต่อระดับภาคได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะกศนอำเภอวังน้ำเย็นค่ะ
จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง